ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะน้องทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปโดมปันบักเครื่องนะผมพี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมช่องไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็พระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผมพี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผมมาเริ่มแรกเลยนะครับผม เนี่ยครับ เป็น พระผงสมเด็จนะผมเนี่ยครับฝังพลอยนะผม เนื้อผงผสมว่านนะผม เนี่ยครับ แบบนี้น่าจะออกเป็นสายวัดป่านะผมเนี่ยครับด้านหลังจะต่อโค้ดว่า อาจารย์มั่นนะผมเนี่ยครับ พี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยน่าจะออกวัดป่าสุทธาวาสนะผมเนี่ยครับ เนี่ยจะฝังพลอยแท้นะผมเนี่ยครับ เป็นเนื้อผงผสมว่านนะผมเนี่ยครับ พี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับ สวยมากนะผมเนี่ยครับ ด้านหลังก็จะเป็น เนี่ยครับจะต่อโค้ดตรงนี้นะผมเนี่ยครับ เนี่ยอาจารย์มั่นนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยเนื้อผงผสมว่านสวยมากนะผม เนี่ย ฝังพลอยนะผม เนี่ย น่าจะเป็นสายลูกศิษย์ลูกหานะผมเนี่ยที่สร้างไว้ให้ ถวายไว้เป็นบูชานะผมเนี่ยครับ ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ กราบไหว้นะผมเนี่ยครับ เป็นสมเด็จเนื้อ ผงผสมว่านนะผมเนี่ยครับที่น่าในใจสายใครก็ไลน์มานะผมเนี่ยที่รู้จักนะผม ตรงนี้ก็แบ่งปันที่ ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยครับ ที่น่าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับ โอเคครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นพระผงขุนแผนกาญจนานะผมเนี่ยทรงเครื่องนะผม เนี่ยทรงเครื่องจักรพรรดินะผมเนี่ยครับของพระครูสิริพงษ์นะผม เนี่ยครับ ผู้พันธกิจนะผมเนี่ยครับ เนี่ยหลังจะฝัง เนี่ยโบสถ์ ไม้เก่านะผมเนี่ยวัดหนองบัวนะผมเนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยครับ เห็นขุนแผนทรงเครื่องจักรพรรดินะผม เนี่ยการสร้างก็ เพื่อสสนองพระคุณนะผมเนี่ยหลวงปู่เท่ายิ้มนะผมแห่งเมืองกาญจนบุรีนะผม เนี่ยสวยมากนะผมเนี่ยทรงเครื่องจักรพรรดินะผม เนี่ย เจ้าตำรับวิชาหัวใจโลกธาตุนะผมเนี่ยหลวงปู่ยิ้มนะผม เนี่ยที่พระครูสิริพงษ์ได้ ร่ำเรียนศึกษามานะผมเนี่ยได้สร้าง ตามตำรับตำราของหลวงปู่ยิ้มนะผมเนี่ย แห่งวัดหนองบัวนะผมเนี่ย เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผมเนี่ยจะเป็นไม้ เนี่ย เสาโบสถ์นะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมเนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาก็เช่าหากันแพงอยู่นะผม เนี่ยขุนแผนทรงเครื่องจักรพรรดินะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผม เนี่ยองค์นี้ก็แบ่งปันที่ ร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยพระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม ครับพี่น้าคนไหนใจสายใครแค่ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมเนี่ยเช่าหากันแพงนะผม เนี่ยครับผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะครับ ครับร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ นี่ก็เป็นพระขุนแผนเนื้อผงแร่นะผม นี่ครับ พิมพ์ใหญ่นะผม นี่ครับหลวงพ่อชำนาญนะผมเนี่ยประภัสโลนะครับแห่งวัดเขาบอดทองนะผมเนี่ยอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะผม เนี่ย ท่านก็เป็นลูกศิษย์สายหลวงพ่อโตนะผมเนี่ย วัดเขาบ่อทองนะผมเนี่ยจังหวัดระยองนะผมและหลวงพ่อกวนวัดตะเคียนทองนะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยเป็นขุนแผน เป็นเนื้อแร่นะผมเนี่ย แกะพิมพ์ได้คมชัดลึกมากนะผมเนี่ย พี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับก็เป็นหลังเรียบนะผมเนี่ยขุนแผนพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะผม เนี่ยครับ เนี่ยผมผสมแร่นะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยหลวงพ่อชำนาญนี่ท่านก็เก่งนะครับเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยวัดเขาบ่อทองนะ อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม กลับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับตรงนี้ก็แบ่งปันที่ร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาก็เช่าหากันนะครับผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเป็นพระผงปิดตานะผมเนี่ยหลวงพ่อสูตรนะผมสูตรจิตโตนะผมเนี่ยแห่งวัด ปฐมพาณิชย์นะผม เนี่ยอำเภอบ้านมีจังหวัดลพบุรีนะผมเนี่ยออกปีสามหกนะผม เนี่ยรุ่นไตรมาสนะผม เนี่ยอายุครบเก้าสิบปีนะผมเนี่ยหลวงพ่อสูตรนะผม เนี่ยท่านเป็นยอดเกจิแห่งเมืองลพบุรีเลยนะผมเนี่ยหลวงพ่อสูตรนะครับสายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยจะมีโรย เกศาในพิมพ์นะผมเนี่ยครับเป็นพระปิดตานะผม เนี่ยครับ รุ่นไตรมาสนะผมเนี่ยครับด้านหลังก็จะเป็นพระธาตุและเป็นองค์หลวงพ่อนะผมเนี่ยครับ หลวงพ่อสูตรนะผมเนี่ยครับ วัด ปฐมพาณิชย์นะผมเนี่ยครับ ปีสามหกนะผมเนี่ยครับมีเกศานะผม เนี่ยครับพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับหลวงพ่อสูตรนี่ท่านก็เก่งมากนะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติด้วยนะผมแม้แต่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพยังยกย่องนะผม เนี่ยครับ เข้าไปอ่านประวัติดูนะผมพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับสังขารหลวงพ่อก็ไม่เน่าเปื่อยนะผม เนี่ยครับ เข้าไปอ่านประวัติดูนะครับเก่งมากนะผมพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะครับ ตรงนี้ก็แบ่งปันเท่านะผมร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งครับ พี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่น้าคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคผมก็ฝากพี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับโอเคครับผมครับผม